สวัสดีค่ะฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ วันนี้ครูอำพรจะพาเพื่อนๆมายกรังผึ้งนะคะ ที่เราทาเสน่ห์นางพญาไว้เมื่อวันที่ 3 แล้วผึ้งเข้าแล้ว เข้ามาแล้วน่าจะประมาณ 10-14 วันนะคะรังนี้เพราะครูทาเมื่อวันที่ 3 แต่ครูก็ไม่มาดูเลยนะคะ ไม่มาดูเลย แต่ว่าพอไปดูรวงข้างในอะค่ะ มันก็จะมีรวงผึ้งเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะยก เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูให้เพื่อนดู เนาะ เห็นไหมคะ เห็นรวงผึ้งไหมคะ เห็นรวงผึ้งไหมเนี่ยค่ะ เป็นขนาดรวงประมาณนี้ครูว่าประมาณ 10-14 วันเนาะที่เขาเข้ามาแล้ว นะคะ 10-14 วัน เดี๋ยวเราก็ยกเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ห่างจากครูมากเกิน พออยู่ห่างจากครู ครูก็คิดว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับรังผึ้งของครู ครูก็จะยกนะคะ วิธีการยกก็คือ เอาผ้ามาคลุมรังทั้งหมดเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ท้ายรถได้เลย แล้วก็ยกกลับบ้านนะคะ พาไปเลี้ยงที่โน่นได้เลย แล้วก็การที่เราจะเพิ่มปริมาณรังผึ้งในสวนของเราวิธีการง่าย ๆเลย ถ้าเสาไหนรังไหนที่เข้าบ่อยเหมือนเสาเนี้ยค่ะ ครูยกไปแล้วรอบนึงแล้วครูก็เอารังเปล่ามาวางไว้อีก พอครูเอารังเปล่ามาวางไว้เขาก็เข้าอีก เพราะฉะนั้นแสดงว่าตรงเนี้ยค่ะ เป็นพื้นที่ที่ทำเลดี เพราะฉะนั้นพอเรายกไปแล้วเราก็หารังเปล่ามาทาเสน่ห์แล้ววางที่เดิมนะคะก็ประมาณใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็เข้าอีก แล้วเราก็ยกกลับอีก แล้วก็เอารังเปล่ามาทาเสน่ห์นางพญาแล้วก็มาวางที่เดิมอีก แสดงว่ามันก็เหมือนกับร้านค้าค่ะ ร้านค้าเราที่มีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆทำเลดี ลูกค้าก็เข้าร้านเยอะ อันนี้ก็เหมือนกันทำเลดีผึ้งก็เข้ารังล่อเยอะนะคะ ครูก็จะได้เอาผึ้งเนี่ยค่ะ ไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ เดี๋ยว ครูจะต้องยก รังนี้เอาไปไว้ที่ท้ายรถนะ เดี๋ยวครูให้ดูว่าวิธีการครูจะต้องทำยังไงเนาะ วิธีการ พอดีว่าครูใช้ขาตั้ง นะคะ ขาตั้งกล้อง นะคะ ก็ทำได้อยู่แต่มันอาจจะ ลำบากนิดนึงนะคะ แต่ก็ทำได้แป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะมี ที่ มันขาตั้งกล้องมันไม่เข้าล็อกอยู่นิดนึงแป๊บนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ครูจะยก นะคะ เดี๋ยวครูตั้งขาตั้งกล้องไว้แล้วดูวิธีการนะคะ แต่เวลายกแล้วเดี๋ยวครูจะต้องมานะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง อาจจะเวียนหัวบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ต้องมาคนเดียวไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ก็ทำได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยว เอาหลังคาออกแล้วก็คลุมด้วยผ้านะคะ เพื่อนๆดูไปก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวครูไปทำนะคะ มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงบรรยายเนาะไม่ได้ยินเสียงบรรยายแต่ก็ไม่เป็นไรครูว่า นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องครูใช้ผ้านี้ก็แล้วกันมาคลุม วันนี้ครูไม่ได้เอาชุดมาด้วยเนี่ย แต่ก็ไหนๆก็มาแล้ว ก็คลุมไปเลย คลุมแล้วก็ยก เนี่ยเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆวางรังล่ออย่าลืมวาง มีหลังคาด้วยนะเพราะว่าจะได้กันแดดกันฝน ให้กับผึ้งนะคะ กันแดดกันฝนให้กับผึ้ง วิธีการก็คือเอาผ้าไปคลุมเลยค่ะ เอาผ้าไปคลุมที่รังผึ้งเนาะ เอาผ้าไปคลุมที่รังผึ้งแล้วก็ ยกไปใส่ท้ายรถ พอดีมันยังไม่ค่ำมันก็จะมีผึ้งบางตัวที่จะไม่ได้เข้ารังเนาะค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูจะ เอาไปไว้ที่ท้ายรถนะคะ ก็ ยกไปแล้วนะคะเมื่อกี้ เหลือแต่เสาเปล่าๆแล้วเลยเดี๋ยวเราก็ค่อยเอารังเปล่ามาวางนะคะเพื่อที่จะล่อ ก็จะมีผึ้งบางตัวที่ไม่ได้เข้ารังเนาะ ก็เพราะว่าถ้าครูร้อยค่ำกว่านี้ครูก็อยู่ไม่ได้มันไกลบ้าน ก็เลยต้องยกก่อนนะคะก็เดี๋ยวเราจะเอารังไม้เปล่ามาวางไว้ให้นะคะเพื่อที่จะล่อผึ้งต่อนะคะ ล่อตัวใหม่เดี๋ยว ครูไปเอารังไม้ รัง เปล่ามาวางไว้เลยดีกว่า เอารังตรงนู้นนะคะที่เขายังไม่เข้า นะคะเราก็ไปเอามา เดี๋ยวจะพาไป ดูไปเอาลังไม้ ก็มันมีบางรังที่เราทาเสน่ห์นางพญาแล้วมันยังไม่เข้านะคะ แต่คิดว่าทำเลตรงโน้นมันดีนะคะ ทำเลดีเราก็ เอา รังผึ้งไปวางเพิ่มนะคะ ครูทาไว้ เมื่อวันที่3มีนาเนาะ วันนี้วันที่25นะคะ แต่จริงๆแล้วน่าจะลักษณะของรังที่เราเห็นเมื่อกี้น่าจะเข้าไปแล้วเมื่อ สักประมาณ 10-14 วันแหละนะคะ เพราะว่าครูทาแล้วครูก็ไม่ได้มาอีกเลย อ่ะเดี๋ยวจะเอารังนี้ รังนี้ผึ้งยังไม่เข้านะคะ เราก็เอารังนี้ไป เนี่ย เอารังนี้ไปวางไว้ที่เดิม ไปทำเลอันนู้นทำเลมันดีนะคะ เดี๋ยวครูก็ จะถือ แล้วเดี๋ยวถ้าวันไหน มันอาจจะอยู่ใกล้ครูหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าครูต้องถือทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะ ต้องยกรังผึ้งด้วย ต้องถือกล้องด้วย อาจจะทุลักทุเลนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ ยกไปเลย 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 ทำแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็น นะคะ เดี๋ยว ยกเอาไปวางไว้ที่เสาเดิมเมื่อกี้อะค่ะ เนื่องจากว่า มันทำเลมันดี <laughs> ทำเลมันดีก็เอารังผึ้งรังใหม่รังเปล่าเนี่ยค่ะ ไปวางให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง กล้องอาจจะ สั่นนิดหน่อยนะ เพราะว่าครูถือ ขาตั้งกล้องด้วย แล้วก็ถือรังผึ้งด้วย นะคะ ที่ทำให้ดูแบบนี้เพื่อนๆจะได้รู้ว่า เราสามารถทำได้นะคะทำคนเดียวได้อะไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครมากมาย นะคะ เพราะบางทีเรามัวแต่รอให้คนมาช่วยก็อาจจะช้าไปหน่อย ก็ใช้วิธีนี้เลย นี่เลย ทำเลดี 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 นี่เลย เดี๋ยวเขาก็ ถูกวางไว้ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ เอากระเบื้องปิดให้หน่อย เอากระเบื้องมาปิดให้นะคะ ก็จัดสถานที่ให้เหมือนเดิม เพื่อที่จะล่อนางพญาตัวใหม่นะคะ นี่เลย หาอะไรทับ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้รังเดิมไอ้ทำเลเดิมแต่รังเปล่าลูกใหม่นะ ก็เดี๋ยวพาไปดูผึ้งที่ครูยกไปแล้ว อยู่ที่ท้ายรถแล้วค่ะ อันนู้นเสร็จแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาทาเสน่ห์นางพญาเพิ่ม นะคะ ค่อยทานางเสน่ห์นางพญาเพิ่ม ก็ไปที่รถ หลังเมื่อกี้ที่ยกไปแล้ว มันก็อาจจะมีผึ้งงานเหลือๆอยู่บ้างแบบนั้นแหละค่ะ ประมาณ 20-30 ตัวก็ช่างมันไม่เป็นไร นะคะ อันนี้คือรังที่ ยกมาใส่ในท้ายรถแบบนี้ได้เลยค่ะ คลุมไว้แบบนี้ค่ะ แล้ว ก็กลับบ้านได้เลยนะคะ พาไปหาที่วางที่บ้านนะคะ เขาก็บินกลับมาไม่ได้แล้วหรอกค่ะ ระยะห่างประมาณ2เมตร เอ้ย 2 กิโลนะคะ 2 กิโลเมตรนะคะ ก็เดี๋ยวครูจะพารังนี้ค่ะ กลับไปที่ฟาร์ม นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตามติดชีวิตผึ้งโพรงกันต่อนะคะ ครู ยกรังมาใส่รถแล้วกำลังจะ ขับรถจากที่สวนนะคะ จากสวนเนี่ยค่ะ ไป ที่ฟาร์มนะคะ ก็ห่างกันสักประมาณ2 กิโลได้ค่ะ นะคะ ห่างกันประมาณ2 กิโล เดี๋ยวครูจะต้อง ขับรถ นะคะ แล้วก็เอาผึ้งไปวางไว้ที่สวน นะคะ ใส่รถมาเลยค่ะ ใส่รถแล้วก็พาไปที่ฟาร์มนะคะ ห่างกันสักประมาณ 2 กิโลน่าจะได้ค่ะ ก็ ถ้าเป็นรถเก๋งก็มันก็จะง่ายหน่อยนึงเนี่ยค่ะ ง่ายตรงที่ว่าเราสามารถที่จะใส่ลงไปในท้ายรถได้เลย นะคะ เปิดฝากระโปรงแล้วก็ใส่รังผึ้งไปได้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปยกที่ฟาร์มนะคะ อันนี้ครู ยกมา1รังนะคะ เพราะว่าที่ทาเสน่ห์นางพญาไปเมื่อวันที่3นะคะ 3 มีนาแล้วก็เข้าแล้ว แล้วก็สามารถยกได้แล้ว คิดว่าน่าจะอายุประมาณ 10-14 วัน ครูสะดวกตอนไหนครูก็มาดูตอนนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้ว2 อาทิตย์ทาครั้งหนึ่งอะค่ะ รังที่ไม่เข้าเมื่อกี้เราก็ยกเอาไปวาง ที่ทำเลดีเมื่อกี้แล้วนะคะ เพราะว่าเสานี้ครูเสาต้นนี้นะคะ ที่ครูวางทำเลอันนี้ค่ะ ที่ครูวางรังล่อผึ้งอะค่ะ เขาก็จะเข้าบ่อย เพราะฉะนั้นเราก็เอารังที่ยังไม่เข้าที่เราไปวางที่เสาต้นอื่นอะ มาไว้ที่นี่นะคะ ใกล้จะถึงฟาร์มแล้วค่ะ ครูพามาที่ฟาร์ม นะคะ ก็เดี๋ยว เรามีทำเลของเราอยู่แล้วเรามีเสา ที่เราทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ยก แล้วก็เอามาวาง ไว้บนเสาได้เลย นะคะ เนี่ย ครูมาถึงฟาร์มแล้วค่ะ เดี๋ยวครูก็ยก ผึ้ง แล้วก็มาวางไว้ ที่ฟาร์มครูนะคะ เรามีเสาไว้แล้วถึงแล้วประมาณ2 กิโลได้มั้งคะครูก็ไม่เคยวัดระยะทาง ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาผึ้ง ที่ท้ายรถนะคะเดี๋ยวครูจะไปตั้งกล้อง แล้วก็ยกผึ้งนะคะ เอาไปวางไว้ที่เสานะคะ ภารกิจของเราจะเสร็จสิ้นนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ก็ เมื่อกี้ที่ครูเอาใส่ท้ายรถ อยู่นี่เลยค่ะ นะคะ อยู่ที่ท้ายรถแล้ว แล้วเดี๋ยวเสาครูเตรียมไว้แล้วก็คือเสาวันนี้ นะคะเสานี้ครูเตรียมไว้ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผึ้งเนี่ยค่ะ มาวาง รังผึ้งจะวางไว้ที่เสานี้นะคะ เดี๋ยวครูไปยก รังผึ้ง เดี๋ยวนะคะวางขาตั้งกล้องให้เรียบร้อยก่อน อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะเพราะว่าขาตั้งกล้องมัน ยังไม่เท่ากันเมื่อกี้ครู ยังทำไว้ไม่ดี เดี๋ยวมันจะได้ดูชัดๆหน่อยอะค่ะ ล็อกขาตั้งกล้องให้เรียบร้อย โอเคได้แล้ว ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวครูจะเอารังผึ้งเนี่ยค่ะมาวาง นะคะ วางไว้ที่เสาต้นนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงบรรยายนะคะเพราะว่าครูจะต้องไปยก รังผึ้งแล้วก็มาเปิดผ้าตรงนี้ นะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวไปทำมา ไหนๆก็ทำแล้ว เอาให้เสร็จก็แล้วกันนะคะ จะได้เสร็จเรื่องเสร็จราว ไปยกจากรถนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นรังผึ้งที่เราย้ายมาจากในสวนที่ ห่างจากบ้านครูประมาณ2 กิโลเมตรเนาะ เมื่อกี้ที่ครูไปย้ายมาจากที่ครูทาเสน่ห์นางพญาไปนะคะ แล้วเราก็เอามาวางไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เปิดผ้าเสร็จแล้วก็หา กระเบื้องมาคลุม เราก็จะได้ผึ้งเพิ่มขึ้น แล้วก็ เสาเดิมเมื่อกี้ทำเลมันดี เราก็เอา รัง ไม้เปล่าๆไปวางนะคะแล้วก็ทาเสน่ห์นางพญาเสร็จแล้วก็ค่อยไปสังเกตอีกทีหนึ่งอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ค่อยไปดูครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูไปเอากระเบื้องมาปิดนะคะ ไปหากระเบื้องมาปิดเดี๋ยวทำให้เรียบร้อยเพื่อนๆจะได้ทำตามได้ถูกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆสามารถทำงานคนเดียวได้เลยนะคะ ทาเสน่ห์นางพญาที่รังล่อเสร็จแล้วก็เอาไปล่อที่ไกลบ้านแล้วก็ยกกลับมา แล้วก็รังไหนทำเลไหนที่ผึ้งเข้าบ่อยก็เอารังเปล่าไปวางใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวไม่กี่วันเขาก็เข้าอีกนะคะ เพราะจริงๆแล้วรังเดี๋ยวครูให้ดูอีกรังนะ รังที่ถัดไปอะค่ะ เป็นรังที่เสาเดียวกันนะเสาเดียวกันกับเมื่อกี้ที่ครูไปยกมา อันนู้นครูยกมาเมื่อวันที่3นั่นแหละ ครูยกมานะคะ ยกมาไว้ที่นี่ แล้วก็ทาเสน่ห์นางพญาใหม่ แล้วมันก็เข้าอีกรอบนะคะ ก็คือทำเลมันดี ทำเลมันดีลูกค้ามันชอบประมาณนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเลี้ยงผึ้งโพรงนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมายังฟาร์มผึ้งพาครูอำพรได้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ